ที่ของเราเอามั่ง หา ตัวอะไรมากินก่อนก็ไม่รู้นะ เป็นวงอย่างเงี้ย ลักษณะมันมากินก่อน แล้วก็ น้ำหวานก็ไม่มี อะไรก็ไม่มี ที่เป็นของกูมั่งก็ มีนี่หน่อยหนึ่ง มันหนีก่อนเนี่ยมันโดนเหมือน มันมีตัวอะไรมา มากินรังมัน เป็นวงอย่างนี้เลย แค่นี้หนีหมดแล้ว อุตส่าห์ ตาซนเลนไปเจอ ไหนๆก็ได้แค่นี้แล้ววะ ตัวอะไรมันเอาไปกินก่อนไม่รู้ มันก็เอาได้นะ เสียอย่างเดียวไม่มี มันไม่มีน้ำหวาน โอเค